กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านครับผมครับ กราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกท่านที่ ติดตามนะครับกราบขอบพระคุณ พี่น้องที่รักทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สูตรนี้นะครับ คลิปนี้นะครับเป็นสูตร เด่นล่างนะครับ หน่วยล่าง ชน หน่วยล่าง5สูตรนะครับ แต่รอบนี้ผมจะลงให้6สูตรนะครับ1 2 3 4 5 6เทียบชนนะครับ เทียบชน หน่วยล่างแต่งวดที่ผ่านมานะฮะ งวดที่ผ่านมา เด่นหน่วยล่างเนี่ยชนที่เลข4นะครับ แต่ เขาเข้าที่ หลัก10นะครับสูตรหลักหน่วยนะฮะ ชนที่เลข4นะฮะ นะครับแต่เขาเข้าที่หลักหน่วย ไม่ใช่ครับขออภัยผู้ผิด แต่เลข4เขาเข้าที่ หลัก10ครับผมครับ ผมก็เลยจะเปลี่ยนสูตรผมก็เลยจะเปลี่ยน ชื่อสูตรสักหน่อยนะฮะ ก็จะประมาณว่า เน้นหน่วยล่าง นะครับ เอาเป็นว่าเด่นล่างเน้นหลักหน่วยนะฮะ เด่นล่าง เน้นหน่วยล่างนะครับผม แต่ก็เน้นหน่วยล่างเหมือนเดิมครับเขาเพิ่งหลุดแค่ หลักหน่วยเนี่ยเขาเพิ่งหลุดแค่ งวดเดียวนะครับ ที่เขาเข้ามาแล้วนี่1 2 3 4 5 6 7งวดรวดนะฮะ แต่งวดที่8นี่มาหลัก10ก็เอาเป็นว่าสูตรนี้นะครับเป็น เด่นล่าง นะฮะ แต่งวดนี้เนี่ยที่ชนกันเยอะๆนะฮะ ที่ชนกัน3สูตร ก็มีแค่ อันนี้เนี่ย คลิปนี้คลิปเดียวนะครับ6สูตรนะครับ1 2 3 4 5 6นะฮะ6สูตรนะครับคลิปนี้นะฮะ ก็เท่ากับ6คลิปนะฮะรวมไว้ที่คลิปเดียวนะครับ ที่ชน3สูตรนี่มีเลข0นะฮะ เด่นล่างนะครับ ที่ชนกัน3สูตร ก็คือเลข0แล้วก็เลข8นะครับ เลข8 แต่เด่นที่สุดนะครับ เทียบกับสูตรอื่นนะฮะ ไม่สามารถทราบได้ครับแต่เอาเป็นว่าสรุปง่ายๆครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพี่น้องนะครับ สูตรนี้ผมเขียนเสร็จตั้งแต่เมื่อคืนนะแต่ ผมยังไม่ได้ลงเพราะ ผมความจำสั้นครับแต่ความรักของผมยืนยาว ผมซื้อลอตเตอรี่มาเมื่อวาน8ใบ ผมหาไม่เจอแต่ผมหาเจอแล้วครับ <laughs> เอา นะครับ แล้วก็ลองลงมานะฮะอีกตัวหนึ่งนี่3มี1มี2มี3 3ก็มี3สูตรแต่เป็นตัวรองนะครับ ผมจะเขียนให้เลย รอง3เอาตรงนี้เลย ก็คือ เด่นเนี่ย นะครับจาก เอา3มาจากไหนอีกเนี่ย3มี1มี2มี3 3ก็มี3ตัว ไม่แน่มันอาจจะออก3883ก็ได้ไม่มีใครทราบนะฮะ อันนี้ว่าไปตามสูตรนะครับ ที่ชนกัน3สูตรเนี่ย มี3ตัว4มีกี่ตัว4มี1 4มี2สูตร รอง3กับ4อาจจะจับวินก็ได้ครับนี่ตัวเด่น หรือว่าจะสรุปล่างไปเลยสรุปไหมไม่สรุป หรือจะเอาอีกคลิปหนึ่ง เอาอีกคลิปหนึ่งดีกว่าเดี๋ยวพี่น้องสับสน สูตรนี้นะครับ6สูตรนะครับผม1 2 3 4นะฮะ5นะครับคลิปนี้นะฮะ6สูตรนะครับ เด่นที่สุดนะครับในคลิปนี้เนี่ย1 2 3เด่นที่สุดก็คือเลข0นะครับ0นี่ชนกัน3สูตรนะครับคือเด่นสุดก็คือเลข0นะครับ อันนี้ว่าไปตามสูตรนะครับ0นี่ผมให้3คะแนน8นี่ผมให้2คะแนน3ผมให้คะแนนเดียว1ผมก็ให้4ผมก็ให้คะแนนเดียว เอาคลิปเดียวเลยดีไหม คลิปเดียวเลย จะได้ไม่ยุ่งยากไม่ยากแต่ นี่นะฮะ เอาอีกคลิปหนึ่งดีกว่าไหมมันจะยาว ครับผมครับ จบคลิปนี้แล้วผมก็จะลงสรุปล่างนะฮะสรุปล่างเลยนะฮะ แต่ สูตรทั้งหมดทั้งมวล6สูตรนะฮะเด่นล่างนี่ ผมให้เลข0 3คะแนนคือคะแนนมี1 2 3ผมให้เลข0 3คะแนนให้เลข8 2คะแนน3กับ4ให้1คะแนน8นี่เด่นมากครับมีแทบทุกค่ายมีแทบทุกสูตร เด่นมากนี่ผมกลัวเขาจะไม่มานะฮะ แต่ก็ไม่แน่ครับ เลขดัง ผมเคยเห็นเลขดังออกนี่แค่2งวด นะฮะที่มาเลขอั้นเลขดังที่มาเนี่ยมี26กับ98ที่ผ่านมานะฮะมี26กับ98ที่เขามาเลขดังฮะนอกนั้นไม่มาครับผม <coughs> ครับผมครับก็ขอฝากคำเตือนครับผมครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลข สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย แล้ว ผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์ ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องสุภูสุขคนนะครับกับขอบพระคุณหลายๆครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมครับสรุปล่างครับผมครับสวัสดีครับ